จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ต้องปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันและควบคุมการระบาด เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนมีประสิทธิภาพ บรรลุวัตถุประสงค์ เป็นไปตามหลักสูตร โดยอยู่บนฐานวิถีชีวิตใหม่ New Normal โรงเรียน Strisuksa ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ มีนักเรียนจำนวนมากกว่า ยี่สิบห้า คนต่อหนึ่งชั้นเรียน จึงได้กำหนดแนวทางในการจัดการเรียนการสอน โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียน ครู บุคลากร และผู้ปกครองเป็นสำคัญ โดยมีการแบ่งนักเรียนในหนึ่งห้องเรียนออกเป็นสองกลุ่ม คือ กลุ่มกและกลุ่มข โดยนักเรียนทั้งสองกลุ่มจะสลับวันกันมาเรียนที่โรงเรียน ในรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสานโดยมีเป้าหมายอยู่ที่การเรียนรู้ของนักเรียนเป็นสำคัญดังนี้ หนึ่ง การจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนที่โรงเรียน ออนไซต์ เป็นการจัดการเรียนรู้ตามตารางสอนปกติของโรงเรียน โดยมีครูเป็นผู้สอนและดูแลการจัดการเรียนรู้ สอง การจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ เป็นการจัดการเรียนรู้ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต แบบไม่ประสานเวลาในช่องทาง Google Classroom นักเรียนสามารถศึกษาได้ตลอดเวลา หรือแบบประสานเวลาในระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ผ่านช่องทาง Google Meet โดยใช้เวลาตามตารางสอนที่โรงเรียนกำหนด ครูผู้สอนทำการบันทึกการสอนเพื่อให้นักเรียนเข้าดูย้อนหลังด้วยตนเองได้ทุกที่ทุกเวลา และจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้พบว่าการพัฒนาด้านเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และการสื่อสารได้ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือช่วยในการทำงาน การศึกษา การเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพและสะดวกสบายมากขึ้น วิชาวิทยาการคำนวณมีเป้าหมายพัฒนาผู้เรียนให้ใช้ทักษะการคิดเชิงคำนวณ สามารถคิด วิเคราะห์ แก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบ สามารถค้นหาข้อมูลหรือสารสนเทศ ประเมิน จัดการ วิเคราะห์ สังเคราะห์ และนำสารสนเทศไปใช้ในการแก้ปัญหา ประยุกต์ใช้ความรู้ในการแก้ปัญหาในชีวิตจริง และทำงานร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารอย่างปลอดภัย รู้เท่าทัน มีความรับผิดชอบ มีจริยธรรม โรงเรียน Strisuksa ได้จัดการเรียนการสอนวิชาวิทยาการคำนวณ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โดยระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จะเป็นการเรียนการสอนที่เน้นการออกแบบและการเขียนโปรแกรมอย่างง่าย เพื่อเป็นการฝึกแก้ไขปัญหาทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ไปพร้อมๆกัน ส่วนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จะเป็นการประยุกต์ใช้แนวคิดเชิงคำนวณ เพื่อนำไปใช้ในการบูรณาการกับโครงงานวิชาอื่นๆ อย่างสร้างสรรค์และมีประสิทธิภาพมากที่สุด ส่งผลให้ผู้เรียนสามารถดำเนินชีวิตในยุคเศรษฐกิจดิจิทัล มีพื้นฐานความรู้และทักษะเพื่อแก้ปัญหาในชีวิตจริง สามารถพัฒนานวัตกรรมและใช้ทรัพยากรด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ในการสร้างองค์ความรู้หรือสร้างมูลค่าให้เกิดขึ้นได้อย่างสร้างสรรค์ เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติสืบต่อไป